อืม ละเอียดหมดครับ ทรายล้วนๆ ครับสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมกับคุณต้อยครับอยู่ที่หนองเล็งทรายครับเขตทำลายสัตว์ป่าหนองเล็งทราย วันนี้เอามาสำรวจ พื้นที่บริเวณรอบกล่องดินนะฮะเพื่อที่จะตรวจหาว่า จุดที่ขุด ลอกหนองเล็งทรายรอบกล่องดินเนี่ยมันจะมีจุดไหนที่มีทราย เพิ่มขึ้นมาแหมหรือเปล่า นอกจาก เล็งทรายที่เราเคยปะแล้วก็บริเวณทั่วๆไปฟังทาง บ้านสันสลีที่ผมเคยไปสำรวจก็มีทรายอยู่บางประปลายแต่จุดนี้ครับจะเป็นจุดที่ ค้นพบใหม่ เป็นจุดที่มีนักที่สุดนะครับคุณต้อยเนาะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นทราย เป็นทรายละเอียดเลยนะฮะนี่ นี่ครับ บริเวณนี้เป็นจันปื้นดินนะครับ นี่
แต่แต่วัด
<laughs>
แต่แต่วัด
ครับอืม อันนี้ เขาได้มาสำรวจดูครับมันเป็นทรายที่ ถูก ขุดแล้วก็ มันอยู่ในจันปื้น ลึกลงมาจากพื้นเดิมเดิมประมาณหนึ่งเมตรนะครับประมาณหนึ่งเมตร นี่ฮะ หนึ่งเมตร อ่าตรงนี้เขาคิดว่านักแล้วแต่ยังบ่นักเต่าแถมจุดหนึ่งนะที่เขาสังเกตดูเมื่อกี้ เดี๋ยวคุณใต้เก็บภาพไปก่อนนะครับอ่า จุดที่ผม มาดูแหมจุดหนึ่ง เป็นจุดที่ เอ่อส่วนดินตตีบริเวณนี้มันเป็นดินครับค่อนข้างจะเป็นเป็นดินมากกว่าที่จะเป็นทราย อ่าปนด้วยทรายเล็กน้อยนะฮะ นี่ แต่จุดที่พีคสุดของการค้นพบวันนี้ครับคือจุดนี้ครับ มันเป็นบ่อเป็นหลุมเลยนะฮะ แล้วก็มันเป็นทรายล้วนๆครับอันนี้คือทรายนะครับนี่ฮะ ทรายละเอียดล้วนๆเลยครับ แทบจะบ่มีดินเลยครับ เป็นทรายละเอียด นี่ฮะ เป็นจุดที่ยืนยันได้ว่าหนองเล็งทรายของเขา มีทรายอยู่จริงนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ น่าจะเป็นส่วนที่ชาวบ้านเรียกว่าเล็งข้างโก้งนะครับคุณคุณต้อย
น่าจะ
เนาะ เล็งข้างโก้งครับอ่าเพราะว่ามันจะขนาน โอบข้างจากอ่าเล็งหลวง เล็งหลวงก็คือจุดที่ถมดินนะฮะ โอบล้อมอ้อมไปหาดอนแม่ไม้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเล้งข้างโก้ง นี่ครับ ทรายล้วนๆเลยครับ จุดที่มีทรายเต็มไปหมดเลยครับตรงนี้ เนี่ยทรายครับ ตรงนี้จะเห็นได้ชัดมากครับนี่ ทรายครับ เป็นทรายละเอียดนะครับเป็นทรายละเอียด ความลึกของ ของทรายที่ผมเอามือขุดลงไปนี่ผมมันแน่ใจว่ามัน ลึกสักกี่เมตร นี่ผมลองขุดลงไปดูว่ามันจะลึกขนาดไหนก็จะเจอดิน โอ้ลองคุยดู นี่ก็ยังเป็นทรายอยู่ครับ โอ้ หนาครับ โอ้ ยังเป็นทรายอยู่เลย อืม ลึกมากครับ ทรายล้วนๆ ยังมาเจอชั้นดินเนี่ยนะครับ อืมผมไม่ได้เอาอุปกรณ์ในการขุดมาน่าจะเอาขบกมาด้วย อืมยังเป็นทรายอยู่ แล้วก็เป็นทรายที่แน่นนะครับ อืมมือผมสามารถขุดได้ลึกกว่านี้แหละ แต่มันยังเป็นทรายอยู่นะครับ ลึกประมาณ เกือบหนึ่งฟุตแล้ว อืม นี่ครับบริเวณทั่วไปตรงนี้เป็นทรายหมดครับ ทรายล้วนๆ ทรายทั้งหมดครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูครับว่า บริเวณเนี่ยสังเกตจั้นดินนะครับ ดินเอ่อ ถ้าสังเกตจากจั้นดิน นี่จะเป็นดินเดิมเป็นของดินที่เคยขุดหนองรอบแรกแล้วมาถม ไว้ เอามาถมไว้แล้วก็จั้นดินจากตรงนี้จะเป็นพื้นดินเดิมของหนองเล็งทรายครับ ลึกมาประมาณหนึ่งเมตร ลึกลงไปประมาณหนึ่งเมตร หรือประมาณแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรจะเจอทราย นี่ครับ และคิดว่าบริเวณใต้ดิน ที่ยังไม่ได้ขุดนี่ก็อาจจะเป็นทรายที่ต่อเนื่อง จากจุดนี้ตัว ก็จะสังเกตว่าถ้าเบิกมาตั้งขวามือผมตรงนี้ ทรายจะบ่มีแล้วครับ นี่ฮะ เอามาดูจุดเชื่อม จากตรงนี้ ขุดลงไปนะฮะอันนี้จะเป็นแนวต่อระหว่างเขตน้ำลึกกับเขตน้ำตื้นนะฮะจุดที่ผมเจอทรายนี่มันจะอยู่ในแนวเขตน้ำตื้นอยู่นะครับ แล้วก็เขตน้ำลึก มองลงไปแล้วบ่บ่เจอทรายครับจะเห็นจั่นดินนะครับ จั่นดินจั่นที่เป็นทรายจะน่าจะอยู่จั่นนี้ครับ นี่ อ่าถ้าเราดูนี่จะชัดเจนเลยครับ อันนี้จะเป็นจั่นที่เป็นทรายครับ ทราย ความหนาของทรายประมาณเดี๋ยวนะฮะ หนึ่งคืบ สองคืบคืบกว่าๆถึงสองคืบครับ เนี่ยสังเกตจาก การขุดดิน เขาจะเห็นปื้นที่เป็นทรายครับแนวนี้เลยครับสีแดงๆนะฮะ ยาว ยาวไปถึงจุดสุดนู่นแสดงว่าเนี่ยหลังจากต่ำกว่าจั่นทรายลงมา มันจะเป็นดินเหนียวดินสีดำครับ ดินเหนียวสีดำแล้วก็มีความแข็งมากครับแข็งมาก นี่ฮะแข็งมากเป็นดินสีดำ โอเคอ่ะผมพอจะมองออกแล้ว นี่ฮะ แนวสีส้มนี่จะเป็นแนวจั่นที่เป็นทรายครับ เป็นทราย เนี่ยครับทราย แล้วก็เป็นระดับเดียวกันกับทรายที่เราปะ ที่ผมขอดู เป็นการค้นพบที่ยืนยันได้ว่าหนองเล็งทรายเขามีทรายอยู่จริง แล้วก็มีปริมาณเยอะตัวนะฮะ นี่ผมลงมาอยู่ในพื้นที่ที่เป็น เขตน้ำลึก ส่วนจั่นที่อยู่ในระดับเดียวกันที่เป็นทรายเดี๋ยวเราลองมาดูครับ ว่ามันฝั่งนี้มันจะเป็นทรายจริงหรือเปล่านะฮะ นี่ครับทรายครับ มีความเป็นทรายอยู่ นี่ฮะเห็นได้ชัดเลยครับทรายครับ จั่นนี่เป็นทรายครับนี่ นี่ครับทรายครับ เป็นการทับถมสะสมมา เป็นเวลานานครับนี่ทราย คุณต้อย จั่นทรายถึงนั่นเลย จั่นทรายประมาณสองคืบอะ อยู่ใต้ดินลึกลงไปจากดินเดิมประมาณหนึ่งเมตร ถ้าบันับ ดินถมแนวถนนกั้น หลังจากขุดก่อนหน้านั้นอ่ะ
อันนั้นแนวนั้นมันเหรอ
อ่าแนวสีแดงอ่ะ แนวสีแดงอ่ะ เนี่ยทรายอ่ะ เป็นดินทรายแบบนี้เลยครับเนี่ย เนี่ยซ้ายครับ
แสดงว่าหน้ากว้างก็น่าจะเป็น เลงโก้ง ระยะ ระยะไอ แนว แนวซ้ายอ่ะ
อืม
ได้ระยะ ได้ระยะเลงโก้งแต่มันอ้อมเลงหลวงอ่ะ
ผมว่าเลงข้างโก้งอ่ะน่าจะเป็นแนวซ้ายไปประจรดกับเลงซ้ายฝั่งปุ้นอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็อาจจะเป็น อ้อมเกาะแม่ไม้ตัว เชื่อมหากันอ่ะ
พอระยะแนวที่คุดตรงฟังปุ้นอ่ะ แนวสีดำกับแนวสีแดงจะตัดกันตั้งหันพอดี
เดี๋ยวผมลองขึ้นไปอยู่ตังบนกันนะอ่าท่านผู้ชมจะได้เห็นมุมสูง ก็ถ้าตัด ผิวหน้าออกเขาจะเห็นซ้ายอย่างนี้แต่ถ้าตัดแนวตรงเขาจะหันแค่เป็นจั้น ความหนาของ จั้นซ้ายก็ประมาณ หนึ่งถึงสองคืบ อ๋อ นี่ฮะ จากประตูน้ำ
วิถีได้
มาฟังนี้ ฮะ
วิถีเลงโค้งได้
อ่าอยู่
จากในแผนที่อ่ะ
น่าจะอยู่เลนข้างโก้ง
ระยะการที่เขาตีคาดการณ์อะ
ครับ
เลงข้างโก้งก็น่าจะเป็นไปได้ แต่พอแนวแนวคือเส้นตัดของหน้าดินนั่นน่ะตรงนั้นอ่ะ
ครับ
มันคนละสีอ่ะมันติด
อ่าฮะ น่าจะบริเวณนี้มีซ้ายแต่ปุ้นเหมือนน่าจะมี
มันมีแค่ตรงนี้ไงพอวิถีตี
เออ
ถ้าเขาพอตัวนี้มันขอบสีแดงจะเป็นซ้ายป่ะ
ครับ
มันตัดตรงนั้นพอดีอ่ะ
น่าจะตึกต้นนี้นี่
ใช่
แต่ทางปุ้นนี่สังเกตพอไกลๆมันก็ยัง
จากแนวอ่ะ
มันก็ยังมีสีแดงอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเป็นซ้ายหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปสำรวจดูเหมือนกันว่าเนี่ยจันสีแดง ว่าจะเป็นซ้ายหรือเปล่านะต้องไปดูใกล้ๆครับ
พอวิถีทางเพศกับสีดำละ
อ่ะ
หน้าหน้าดินพอหน้าดินตัด
อ๋อนี่
อืม
ถ้าท่านผู้ชมดูนะครับอ่าดูจาก แนวตัดของการขุดดินนะฮะมันจะเป็น จันดิน
แนวสีดำ
แนวสีดำครับ
แต่มาพอฟังตรงเพศตัดจะเป็นสีแดง
สีดำมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี เริ่มเข้าเป็นสีแดงตรง ไหนเอ่ยอ่าตรงนี้ครับเริ่มมีสีแดง นี่ครับ สีแดงนะ สังเกตว่ามันจะมีจุดแบ่งระหว่างสีดำกับสีแดงคือจุดนี้ครับ นี่ฮะ อ่ามีเนี่ยกึ่งกลางของจอจะเป็นซ้ายมือจะเป็นสีดำแล้วเริ่มขวามือจะเข้ามาเป็นสีแดง โอเค อ่ะ ก็ถือว่าได้หลักฐานเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาเก็บให้ละเอียดขึ้น ครับก็เป็นสอบทานประวัติแห่งหนึ่งคลิปที่อัปเดตให้ท่านผู้ชม ที่ติดตามว่า จุดเด่นๆของหนองเล็งทรายที่เราสามารถ สืบหาแล้วก็ยืนยันได้ก็มีเล็งทรายมีทรายอยู่จริงนะครับถึงแม้ว่าจะขุดไป เมินละแล้วก็ค่อนข้างจะ มีสภาพที่เปลี่ยนไปเยอะมาก แต่นี่จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เพิ่งขุดใหม่ๆก็เห็นทรายเป็นจั่นอยู่น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันกับอันทรายที่อยู่ฝั่งเล็งทรายผมคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกันครับอาจจะเชื่อมโยงไปหากันแล้วก็ตอบโจทย์ให้เราได้เลยครับว่าหนองเล็งทรายแต่เมื่อเนี่ยเล็งทรายสามารถใจสัญจรผ่านไปผ่านมาจากทางทิศตะวันตก บ้านสันขวาง มาถึงฝั่งบ้านเราได้ โดยผ่านดอนแม่ไม้เล็งข้างโก้งแล้วก็ เอ่อ เรียกว่าเล็งหลวงที่เป็นดอนกล่องดินตอนนี้ก็ถ้าจะได้ก็ลืมอย่าลืมติดตามให้กำลังใจการทำงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายและก็ G.Folk ต่อไปครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ